พรานเพชร เจ้าอาคม ประพันธ์โดยกฤษอาคม บทที่ 4แสงเงินแสงทองจับขอบฟ้าแล้ว เจ้าเพชรตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นลุกขึ้นล้างหน้าล้างตากินมื้อเช้าเรียบร้อยแล้ว เจ้าทิวกับเจ้าแดงและทุกคนก็มาที่เรือนของตะพรมเพื่อจะพากันออกไปวางกับดัก ทุกคนช่วยกันหอบไม้เหลาที่นายจันกับพวกชาวบ้านช่วยกันทำมาด้วย ส่วนกลไกกับดักนั้นเจ้าเพชรใช้สิ่งที่มีอยู่ในป่า เชือกเถาวัลย์สดเหนียวพอจะใช้รั้งกับดักดีดส่งอาวุธให้พุ่งเข้าเล่นงานศัตรูได้อย่างรุนแรง นี่ รีบไปวางกับดักกันเถอะก่อนพบค่ำพวกเราต้องวางกับดักให้ได้มากที่สุดและคืนนี้พวกเราจะไม่กลับเข้ามานอนในหมู่บ้านแต่จะซุ่มรอจัดการพวกมันอยู่ที่ชายป่า เจ้าเพชรกล่าวเจ้าทิวก็พยักหน้ารับ เออดีข้าก็ต้องการแบบนั้นอยู่แล้วอยากเห็นพวกมันถูกกับดักเล่นงานก่อนจะออกไปด้วยซ้ำอยากฆ่ามันด้วยมือของข้า คำพูดที่เฉียบขาดของทิวทำให้เพชรรู้ว่ามันพูดจริงและเจ้าเพชรก็ดีใจที่ทุกคนไม่มีใครหวาดกลัวพวกชนเผ่าป่าเถื่อน เวลาต่อมาการวางกับดักก็เริ่มขึ้น เจ้าเพชรสอนวิธีวางกับดักให้ทุกคนเรียนรู้พอใครเริ่มจะทำเป็นก็แบ่งไม้เหลาให้เอาไปช่วยกันวางณเวลาเดียวกันที่นาเรือนใหญ่ของคุณเสือหัวหน้าชนเผ่านักล่ายืนหน้าตาเคร่งขรึมอยู่หน้ากองทัพอินคา เขาจัดทัพพร้อมเดินทัพไปฆ่าล้างชีวิตชาวหมู่บ้านหนองหงแล้ว เจ้าจงนำคนล่วงหน้าไปก่อนแล้วข้าจะตามไปสมทบ คุณเสือสั่งลูกชายที่อยู่ในชุดนักรบพร้อมที่จะทำสงคราม ข้าจะกุดหัวไอ้คนที่ฆ่าไอ้เมฆมาให้พ่อกระทืบหัวมันให้แหลกละเอียด อินคาเค้นเสียงกร้าวดวงตาลุกโชนคุณเสือพยักหน้าด้วยความพอใจ จงพาคนของเจ้าไปสู่ชัยชนะ ฆ่าพวกมันให้หมด อินคาค้อมหัวรับคำสั่งจากผู้เป็นพ่อและจะสั่งเดินทัพแต่เสียงของขรัวเฒ่าดังขึ้นเสียก่อน เดี๋ยวก่อนท่านอินคา อินคาชะงักหันกลับมาก็เห็นขรัวเฒ่าเดินอย่างเร่งรีบตรงเข้ามาหา หน้าตาเหมือนเต็มไปด้วยความกังวลซึ่งขุนเสือพอเห็นเช่นนั้นอารมณ์ก็เริ่มขุ่นมัวขึ้นมาอีก เขาคิดว่าขรัวเฒ่าจะต้องมายับยั้งไม่ให้อินคานำทัพไปยังหมู่บ้านหนองหงเหมือนที่พูดกับเขาเมื่อคืน เจ้า จะมาห้ามลูกชายข้าใช่ไหม ขุนเสือกระชากเสียงถาม
เปล่าท่านผู้นำ ข้ารู้ว่าข้าไม่อาจห้ามความต้องการของท่านได้ แต่ข้าแค่อยากมาเตือนอินคาลูกชายของท่านต่างหาก
อินคาทำหน้านิ่วมองหน้าขรัวเฒ่าด้วยความสงสัย ขรัวเฒ่ามีอะไรจะเตือนข้างั้นหรือ
ท่านจะต้องไม่บุ่มบามถ้าเห็นว่าพวกศัตรูล่าถอยจะตามพวกมันเด็ดขาด
คำของขรัวเฒ่าทำให้อินคาสะอึกอึ้งจงหน้าขรัวเฒ่าอย่างแปลกใจ ถ้าศัตรูล่าถอยอย่าตามพวกมัน แล้วใจพวกมันหนีรอดไปอย่างนั้นหรือ อินคาคิดในใจอย่างนั้นแล้วก็หัวเราะคำพูดของขรัวเฒ่า ท่านเลอะเลือนไปแล้วหรือขรัวเฒ่า ถ้าพวกมันถอยข้าก็ต้องตามบทขยี้ ให้พวกมันดับดิ้นไปโดยเร็วที่สุดสิ
แต่คราวนี้ ท่านต้องเชื่อข้า
อินคาสบตาขรัวเฒ่าแล้วเลื่อนไปทางขุนเสือผู้เป็นพ่ออย่างต้องการความคิดเห็น ขุนเสือซึ่งยืนหน้าบึ้งตึงอยู่ตอนนี้เพราะรู้สึกขัดใจขรัวเฒ่าจึงกล่าวขึ้นว่า ต้องทำในสิ่งที่เจ้าต้องทำอินคา ชนเผ่าของเราคือชนเผ่านักรบที่เก่งกล้าที่สุด ไม่มีใครต้านทานพวกเราได้ ไม่ต้องกลัวถ้าพวกมันล่าถอยก็จงตามเด็ดชีวิตพวกมันให้หมด
ถ้าอย่างนั้น ข้าขอร่วมทัพไปกับลูกชายท่านผู้นำด้วยก็แล้วกัน
ไม่ เจ้าจะทำให้ลูกข้าไขว้เขวเปล่าๆเพราะฉะนั้นเจ้าต้องรอไปกับข้า ขุนเสือพูดเสียงเฉียบ ขรัวเฒ่ายืนหน้าซีดเผือดถอนหายใจหนักๆคำเตือนของเขาขุนเสือไม่ยอมรับฟังและแม้อินคาก็ยังไม่นึกเฉลียวใจเลยสักนิด ท่านพ่อข้าขอนำทัพณบัดนี้ ไปเถิดลูกพ่อจงฆ่าพวกมันทุกคนไม่ว่าเด็กหรือคนแก่ ครับ อินคารับคำหนักแน่น แล้วออกคำสั่งเดินทางพวกทหารก็ตบเท้าหนักๆจนพื้นดินนั้นสะเทือนแผ่วให้รู้สึกได้ กองทหารของอินคาออกจากหมู่บ้านมุ่งหน้าไปยังบ้านหนองหง ทุกคนดูคลั่งที่จะได้ฆ่าเหยื่อที่ไม่มีทางสู้อย่างสนุกมือกันอีกครั้ง การเดินทัพของอินคาทหารของเขาส่งเสียงเป็นภาษาแปลกๆเหมือนเป็นการปลุกความอำมหิตให้เกิดขึ้นในใจพวกมัน อินคาตอนนี้ทาสีคาดหน้าพาดเฉียงจากหน้าผากลงมาถึงโหนกแก้มขวาเป็นสัญลักษณ์ของความตายอีกข้างทาสีแดงเป็นสัญลักษณ์ของเลือดศัตรูที่เขาล่าได้ และตรงกลางหน้าผากแต้มจุดสีขาวแทนวิญญาณศัตรูที่เขาสังหารเหมือนคำสาปไว้ไม่ให้ผุดให้เกิด กะโหลกเสือบนหัวที่เขาสวมเป็นเสือที่เขาฆ่ามันได้ด้วยมือเปล่าในพิธีขึ้นดำรงตำแหน่งหัวหน้าเผ่า มีเขี้ยวเสือห้อยเป็นต่างหูซ้ายขวา ผ้าคลุมหลังเป็นหนังเสือโคร่งลวดลายของเสือที่ยังเห็นมีรอยเลือดซึมอยู่ประปรายขอบผ้าขลิบด้วยกระดูกสัตว์เล็กเย็บด้วยเอ็นกวาง ทำให้ตอนอินคาเคลื่อนไหวจะมีเสียงกรอบแกรบหลอนหู ทหารของเขาทุกคนล้วนเขียนสีคาดหน้าห้อยสร้อยกะโหลกสัตว์และมนุษย์ สร้างความหวาดผวาให้กับศัตรูเมื่อได้ประจันหน้ากัน พวกมนุษย์ที่อ่อนแอจะต้องหวาดกลัวและแทบช็อกตายเมื่อได้เห็นใบหน้าที่น่ากลัวดุจปีศาจของพวกมัน พวกเจ้าเร่งเดินทางให้เร็วกว่านี้ อินคาร้องสั่งทหารของเขาให้เร่งรีบในการเดินทางไปยังหมู่บ้านหนองหงโดยเร็วที่สุด เพราะใจของเขาร้อนอย่างกับไฟแล้วในเวลานี้และดาบของเขามันก็อยากดื่มเลือดศัตรูให้ท่วมไปทั้งเล่มณชายป่าบ้านหนองหง การวางกับดักเล่นงานศัตรูแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เหลือเพียงแค่รอเวลาให้พวกมันเข้ามาสู่กับดักเท่านั้น เพชรสั่งให้ทุกคนใช้สีเขียนใบหน้าทำให้เหมือนกับพวกมันทุกอย่างจากนั้นก็เข้าซ่อนตัวตามจุดต่างๆทั้งในพุ่มไม้และบนต้นไม้สูง เอ็งแน่ใจหรอวะไอ้เพชรว่าพวกมันจะมาถึงที่นี่คืนนี้ เจ้าทิวที่ซ่อนตัวอยู่ข้างเพชรเอ่ยถามขึ้น ข้ามั่นใจว่ามันมาแน่ เจ้าทิวก้มลงมองดาบในมือและกระตุกยิ้มพูดอย่างคนที่พร้อมประจันหน้ากับศัตรู ดาบข้ารอดื่มเลือดไอ้พวกชั่วแล้ว ยังไงเองก็ต้องระวังตัวนะไอ้ทิว เพราะพวกมันมีพ่อมดหมอผีใช้คาถาเล่นงานพวกเราได้ เจ้าทิวพยักหน้าขอบคุณความหวังดีของเพชร เออ เอ็งก็ต้องระวังตัวเหมือนกันนะไอ้เพชร ข้าพร้อมจะสู้อยู่แล้ว นี่ เอ็งดูพระจันทร์สิ คืนนี้พระจันทร์สวยจริงๆ เจ้าเพชรแหงนหน้ามองฟ้า พระจันทร์ดวงโตลอยเด่นอยู่บนนภาอากาศส่องแสงสุกสกาวสวยงามอย่างที่เจ้าทิวบอกจริงๆแต่ทางเบื้องล่างศึกละเลงเลือดกำลังจะเกิดขึ้น มันไม่ใช่ภาพสวยงามแต่อย่างใด เพราะการฆ่าฟันคือภาพอันโหดร้ายทารุณในความรู้สึกของเพชร แต่มันก็ไม่อาจยอมให้เกิดเรื่องร้ายขึ้นได้ ในเมื่อบ้านหนองหงที่มันอาศัยอยู่อาศัยกินมาตั้งแต่ยังเล็กกำลังถูกพวกชนเผ่าป่าเถื่อน เข้ารุกรานทำร้ายชีวิตผู้คนแบบล้างหมู่บ้าน สิ่งที่เกิดกับพ่อแม่ของเพชรในอดีตพวกมันทำกับพ่อของเขาอย่างโหดเหี้ยม ตอนนี้ถึงเวลาที่เจ้าเพชรคิดจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับพ่อแม่และพี่น้องชาวบ้านทุกหมู่บ้านที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับความป่าเถื่อนของพวกมันแล้ว และในเมื่อพวกมันฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยมอำมหิต พวกมันก็ต้องเจอการตอบโต้ด้วยความโหดเหี้ยมและอำมหิตเช่นกัน เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ความเงียบสงัดของป่าไม่มีแม้แต่เสียงจักจั่นเรไรหรือแมลงตัวเล็กๆที่มักกรีดเสียงร้องระงมไปทั่วไพร ราวกับว่าพวกมันต่างช่วยสร้างความเงียบเพื่อเอาใจช่วยให้เพชรและชาวบ้านหนองหงส์ที่อาสาทำการต่อสู้กับพวกชนเผ่านักล่าเอาชนะพวกมันให้ได้ ฉับพลันเสียงเหมือนคนจำนวนมากเหยียบย่ำใบไม้แห้งบนพื้นดินดังกรอบแกรบใกล้เข้ามา ม่านตาของเพชรขยายวาบในขณะที่ทิวกำดาบในมือแน่น มันมากันแล้ว เพชรกระซิบทิวไม่ตอบแต่ภาษากายของมันแสดงให้รู้ว่ามันพร้อมที่จะกระโจนเข้าฟาดฟันศัตรูให้ล้มดิ้นสิ้นใจด้วยดาบในมือของมัน ทุกคนที่ซุ่มแอบอย่างเงียบกริบต่างก็พร้อมที่จะประจันหน้ากับกองทัพนักล่าสู้กับมันให้สุดกำลังฆ่าพวกมันให้ได้มากที่สุด ว่านคงกระพันที่ตาพรมอาบให้ทุกคนสร้างขวัญและกำลังใจให้เกิดความฮึกเหิมที่จะเอาชนะศึกในครั้งนี้ แค่รอให้พวกมันเกิดความโกลาหลตื่นตระหนกกับการถูกกับดักเล่นงานทุกทิศทุกทางสูญเสียคนของมันให้ได้มากที่สุด จากนั้นพวกมันจะได้ลิ้มรสความเจ็บปวดจากคมดาบของลูกบ้านหนองหงส์ พวกมันต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่จะไม่มีโอกาสได้รอดกลับไปแม้แต่คนเดียว สายตาคมกริบดุจพญาเหยี่ยวของเพชร จงมองไปทางเสียงย่ำพื้นที่ไกลเข้ามาทุกขณะ มันคาดคะเนจำนวนศัตรูต้องไม่ต่ำกว่า100ในขณะที่พวกมันมีแค่30กว่าคน แต่ทุกคนล้วนมีหัวใจนักรบพร้อมสู้ตายถวายหัว นี่คือข้อได้เปรียบที่เพชรคิดว่าเป็นต่อพวกมันหลายขุม ฉับพลันนั่นเองร่างสูงใหญ่นับสิบก็โผล่พ้นแนวป่าอาวุธของพวกมันมีทั้งดาบหอกและกระบองเหล็กที่มีหนามแหลมคม ทิวจ้องมองพวกมันตาเขม็งหัวใจเต้นกระแทกผนังหน้าอกจนรู้สึกเหมือนหัวใจทรนงของมันจะทะลุออกมาจากอกให้ได้ ไม่ใช่เพราะความขลาดกลัวแต่เพราะอยากฆ่าพวกมัน ให้ตายเร็วๆต่างหาก ไอ้พวกชนเผ่าป่าเถื่อนกำลังเคลื่อนทัพเข้าสู่พื้นที่สังหารแล้ว พวกมันคนแรกเหยียบกับดักเมื่อไหร่ความโกลาหลจะเกิดขึ้นทันที ทัพของมันจะรวนเกิดความภาวะพะวงว่าจะไปทางไหน คราวนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากกับดักที่วางไว้นับสิบจะพุ่งออกจากที่ซ่อนเล็งงานพวกมันให้ล้มตายเป็นใบไม้ร่วง สิ่งที่เพชรคิดไว้เป็นจริงทุกอย่างพวกมันคนหนึ่งเหยียบกับดักเข้าอย่างจังกลไกกับดักทำงานในพริบตาไม้เหลายาวกว่า2 เมตรพุ่งออกมาจากหลังพุ่มไม้เข้าหาเป้าที่เหยียบกับดักอย่างรวดเร็ว อ้อ เสียงมันร้องด้วยความเจ็บปวด ร่างถูกเหลาแหลมเสียบอกทะลุออกทางด้านหลังมันล้มลงดิ้นพลาดในขณะที่พวกมันเห็นเพื่อนของมันโดนเล่นงาน ต่างก็ผงะขยับออกห่างจากจุดนั้นแต่กลายเป็นเหยียบกับดักเข้าอีกจาก1 คนเป็น2 คนและเป็น3 คนเพิ่มเป็นสิบสิบคน เหลาไม้พุ่งราวกับลูกธนูออกจากแหล่งนับสิบสิบอันเสียบทะลุร่างพวกมันจนล้มลงชักดิ้นชักงอเลือดสาดกระจายพวกมันเริ่มรวนหันหาที่มาของอาวุธกันหน้าตาตื่นอินคาผู้เป็นแม่ทัพถึงกับยืนตะลึงเพราะไม่เคยถูกเล่นงานอย่างไม่รู้ตัวแบบนี้มาก่อนเขาเคยแต่บุกเข้าไปฆ่าชาวบ้านในความมืดอย่างเลือดเย็น ทว่าตอนนี้ทัพของเขากลับถูกลอบโจมตีด้วยกับดักนับสิบทหารของเขาล้มตายไปไม่น้อย ระวังตัวด้วยพวกมันมีกับดัก อินคาตะโกนเสียงกร้าวทว่าแม้จะระวังแล้วก็ยังมีคนของเขาเหยียบกับดักเขาอีกจนได้ แล้วก็มีอันร่วงลงไปนองขาดใจตาย อินคาขบกรามแน่นด้วยความโกรธ คิดไม่ถึงว่าจะมีคนกล้าต่อกรกับกองทัพนักล่าที่เกรียงไกรของเขาอย่างเจ็บแสบ และตอนนั้นเองก็มีเสียงตะโกนกร้าว ฆ่าพวกมัน เป็นเสียงของเพชรนั่นเองที่เห็นว่าจำนวนของพวกศัตรูลดลงไปกว่าครึ่งจึงบุกจู่โจมเล่นงานพวกมันสร้างความอกสั่นขวัญแขวนให้พวกมันมากเข้าไปอีก พวกมันกำลังระส่ำตั้งตัวไม่ติดคราวนี้ถูกเล่นงานด้วยคมดาบอย่างรวดเร็วถึงพวกมันจะสู้ก็ต้องเป็นฝ่ายที่ล้มตาย เจ้าทิวกระโจนตามเจ้าเพชรไปติดๆช่วยเพชรตวัดคมดาบฟาดฟันปลิดชีวิตพวกชนเผ่านักล่าอย่างมันมือ เจ้าแดงกับคนอื่นๆก็พุ่งออกมาร่วมใจกันฆ่าพวกศัตรูอย่างไม่ปราณีพวกมันตื่นตระหนกเมื่อเห็นว่าคนที่พุ่งออกมาจากที่ซ่อนเข้าเล็งงานพวกมันล้วนเขียนหน้าตาเหมือนพวกมันไม่มีผิด พวกมันกำลังคิดว่าคนพวกนี้ก็เป็นชนเผ่านักล่าเหมือนกันแต่วิธีการเล่นงานพวกมันนั้นดูเหี้ยมโหดกว่าจนพวกมันต้องสู้พลางถอยพลางถึงจะสามารถใช้หอกและดาบตอบโต้สัมผัสถูกฝ่ายตรงข้ามได้ แต่กลับไม่มีบาดแผลเกิดขึ้นแม้เพียงรอยแมวข่วนก็ไม่มีแต่ทว่าเมื่อคมดาบของฝ่ายตรงข้ามสัมผัสร่างกายพวกมันบาดแผลฉกรรจ์ก็เกิดขึ้นทันที ท่านอินคารีบหนีไปก่อนเร็ว ทหารของอินคาสกัดพวกเพชรเอาไว้ร้องบอกให้อินคาหนีแต่อินคาซึ่งมีความหยิ่งผยองในความเก่งของตัวเอง ไม่ทำตาม มันคิดแต่จะฆ่าศัตรูให้จงได้ ข้าไม่หนีข้าจะฆ่าพวกมัน แต่พวกมันเก่งกว่าพวกเราอีกนะท่านอินคาพวกเราล้มตายลงไปเรื่อยๆแล้ว อินคายืนหน้าตาถมึงทึง ลูกน้องของเขาพูดไม่ผิดเพราะคนที่ล้มตายลงไปเรื่อยๆคือคนของเขาแต่กับพวกมันไม่มีใครตายแม้แต่สักคนเดียว คนอย่างข้าอินคานักรบผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ผู้ใด จะไม่มีวันหนีผู้ศัตรูเป็นอันขาด อินคากระชากเสียงอย่างโกรธแค้นแล้วก็โจมไปเล่นงานเจ้าทิวที่กำลังไล่ฆ่าคนของอินคาอย่างมันมือ เจ้าทิวโดนอินคาฉวยโอกาสเล่นงานทางด้านหลังไม่ทันระวังตัวถูกคมดาบกระหน่ำจนถลาล้มลงไป อินคาพุ่งตามไปซ้ำตอนนั้นเพชรหันมาเห็นเข้าพอดีจึงพุ่งดาบใส่อินคาเพื่อช่วยเจ้าทิวแต่อินคาก็ยังว่องไวปัดดาบของเพชรกระเด็นพ้นไป เจ้าทิวลุกพรวดพราดรอดพ้นจากการถูกฟันซ้ำไปได้แต่ก็ต้องรับมือกับพวกที่พุ่งเข้ามารุม ตอนนี้อินคาพุ่งเป้าไปที่เพชรที่มีเพียงมือเปล่า โอกาสเป็นของเขาแล้วที่จะบดขยี้ไอ้ศัตรูคนนี้ให้ตายภายใต้คมดาบของเขา ความมุทะลุดุดันของอินคาทำให้เขาเงื้อดาบขึ้นสุดแขนพุ่งเข้าใส่เพชรหมายจะฟันร่างของเพชรให้ขาดสองท่อน แต่แล้วอินคากลับต้องผงะหงายหลังไปพร้อมกับความเจ็บปวดเมื่อเพชรผายสองมือแล้วผลักออกไปข้างหน้า คลื่นพลังที่มองไม่เห็นกระแทกร่างอินคาเข้าอย่างจัง ดวงตาอินคาลุกโพลงเมื่อรู้ว่าคนที่มันคิดเจ้าชีวิตนั้นมีพลังอาคมที่ร้ายกาจ มันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าหนุ่มคนนี้เสียแล้ว คำเตือนของขรัวเฒ่าผุดขึ้นมาในหัวแต่เขารั้นไม่ฟังเพราะความเย่อหยิ่งในฝีมือตัวเองว่าแน่ไม่มีใครจะเอาชนะเขาได้ เขาสบประมาทว่าชาวบ้านพวกนี้คือผู้อ่อนแอที่จะต้องถูกล้างเผ่าพันธุ์ให้สิ้นโดยชนเผ่านักรบของเขา แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่อย่างที่คิดเสียแล้วชาวบ้านพวกนี้มันเก่งและเจ้าเล่ห์นัก ใช้กับดักเล่นงานคนของเขาล้มตายและพวกมันก็บุกจู่โจมราวกับสายฟ้า แต่คนที่น่ากลัวที่สุดคือคนที่ใช้พลังอาคมเล่นงานมัน ถ้ามึงแน่จริงก็อย่าใช้อาคม ออกมาสู้ตัวตัวกับกูสิวะ อินคาตะโกนท้าเมื่อลุกขึ้นยืนจังก้าได้อีกครั้ง เพชรกระตุกยิ้มดวงตาคมกล้าไม่ปฏิเสธคำท้าของอินคา เอาสิ ข้าก็พร้อมที่จะสู้กับเอ็งด้วยอาวุธเช่นกัน แล้วเพชรก็ก้มลงหยิบดาบที่ตกอยู่ข้างๆศพศัตรูขึ้นมากระชับไว้ในมือและก้าวไปยืนประจันหน้ากับอินคาห่างกันไม่ถึง2 วา ข้าพร้อมที่จะฆ่าเอ็งแล้ว เพชรพูดเหมือนต้องการยั่วโทสะอินคาให้พลุ่งพล่านและอินคาก็โกรธจนหน้าตาดุจยักษ์ เขากระโจนเข้ากระหน่ำคมดาบใส่เพชรอย่างบ้าคลั่ง เจ้าทิวหันมาเห็นก็กระโจนเข้ามาช่วยแต่ยังถูกรุมติดพันอยู่ เสียงโลหะปะทะกันดังสะท้านอย่างน่าหวาดเสียวสะเก็ดไฟสีส้มและแปลปราบอินคาพยายามรุกไล่หวังเอาชนะให้ได้แต่เพชรก็ปัดป้องเพลงดาบที่น่ากลัวของอินคาเอาไว้ได้อย่างน่าทึ่งทำให้อินคาฉุกคิดขึ้นมาได้ ไอ้หนุ่มคนนี้ต้องเป็นคนสังหารไอ้เมฆองครักษ์ของบิดาแน่ๆเขาจึงชะงักไปชั่วขณะ มึงใช่ไหมที่ฆ่าคนของพ่อกู ถ้าเป็นไอ้คนที่ไล่ฆ่าชาวบ้านอย่างป่าเถื่อนเมื่อวันก่อนแล้วก็ ใช่ ข้าเป็นคนฆ่ามันเอง เพชรตอบอย่างไม่สะทกสะท้านอีกฝ่ายถึงกลับถลึงตาใส่จ้องอย่างกินเลือดกินเนื้อ กรามทั้งสองข้างบดกันแน่นแทบจะแหลกคาปาก ในเมื่อวันนี้ กูได้เจอคนที่ฆ่าไอ้เมฆแล้ว กูก็จะฆ่ามันให้สาสม จากนั้นจะทำลายหมู่บ้านของพวกมึงไม่ให้เหลือแม้แต่ซาก ความแค้นของอินคาไม่ได้ทำให้เพชรรู้สึกหวั่นไหวแม้แต่น้อยหากแต่คิดว่าคนชั่วอย่างพวกมันต่างหากที่ต้องถูกล้างไปให้สิ้นซากจากโลกนี้เพื่อชาวบ้านหมู่บ้านอื่นๆด้วยที่จะได้ไม่ต้องถูกพวกมันข่มเหงรังแกและฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อีกต่อไป พื้นที่ป่าอันกว้างใหญ่จะต้องกลับมาสงบน่าอยู่ผู้คนที่อาศัยผืนป่าแห่งนี้หล่อเลี้ยงชีวิตจะได้ทำมาหากินใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุข ความสงบเยือกเย็นของเพชรไม่ได้เป็นที่เกรงขามสำหรับอินคานักรบเผ่านักล่าผู้กำลังเต็มไปด้วยไฟแห่งโทสะ ความหยิ่งทะนงในความเก่งกล้าของตัวเองทำให้หัวหน้าเผ่านักล่าคนนี้คิดว่าจะฆ่าเพชรได้อย่างง่ายดาย ในเมื่อเพชรยอมที่จะสู้กับเขาโดยไม่ใช้คาถาอาคมนั่นหมายความว่าเขาได้เปรียบในการต่อสู้ครั้งนี้อินคาเปิดฉากพุ่งเล่นงานเพชรด้วยพลังแห่งความโกรธกริ้วคมดาบที่ฟาดฟันใส่เพชรหนักหน่วงรุนแรง เสียงคมโลหะปะทะกันดังกึกก้องสถานฝ่ายหนึ่งร้อนแรงดังทะเลเพลิงอีกฝ่ายกลับเยือกเย็นราวสายน้ำในหุบหิมะเปรียบประหนึ่งไฟกับน้ำพุ่งเข้าปะทะกันด้วยแรงอันเกรี้ยวกราด ทว่า ไฟ ย่อมพ่ายต่อน้ำ พลังแห่งความสงบเยือกเย็นย่อมกลบความเดือดดาลได้ทุกคราเช่นเดียวกับผู้มีสติปัญญาย่อมอยู่เหนือคนที่มัวเมาในความแค้นไร้การยั้งคิด ไม่ว่าอินคาจะโหมแรงโจมตีเพชรดุจควายเปลี่ยวที่บ้าคลั่งแต่ก็ไม่สามารถทำให้เพชรเพลี่ยงพล้ำเสียที มีแต่อินคาต้องผงะดวงตาเบิกโพลงเมื่อเพชรตวัดคมดาบตอบโต้ในบางจังหวะ จนอีกฝ่ายต้องใจหายและกลัวเกรงทว่าคนที่มีจิตใจมืดดำไม่ผิดการถูกครอบงำด้วยปีศาจร้ายย่อมจะเกิดความสำนึกในสิ่งที่ผิดของตัวเองมันจึงกลายเป็นความโกรธแค้นที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อินคาไม่เคยพ่ายแพ้ผู้ใดมาก่อนศัตรูทุกคนที่เขาปะมือด้วยล้วนถูกเขาฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมทารุณ แต่เจ้าหนุ่มที่เขากำลังปะทะอยู่ด้วยนี้กลับทำให้เขาเหมือนเด็กที่เพิ่งหัดจับดาบ ยิ่งเขารุกไล่หวังเอาชีวิตฝ่ายตรงข้ามมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งถลำไปสู่หายนะของชีวิตตัวเอง แรงที่โถมเล่นงานศัตรูกำลังย้อนกลับมาเล่นงานเขาเอง และตอนนั้นเองเจ้าเพชรพลิกจากรับเป็นรุกตวัดคมดาบที่ว่องไวและรวดเร็วดุจสายฟ้าใส่อินคาที่ถึงกับผงะถอยหลังกรูด มือที่กำดาบถึงกับสถานเมื่อเพชรกระหน่ำคมดาบเข้ามาสะเก็ดไฟสีส้มกระจายวาบม่านตาของอินคาลุกโพลงใจเต้นระทึก ความหวาดหวั่นเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเจ้าหนุ่มคนนี้นอกจากเก่งคาถาอาคมแล้วฝีมือดาบของมันก็เก่งอย่างคาดคะเนไม่ได้ ไอ้เมฆคนของบิดาที่เก่งอย่างหาคู่เทียบไม่ได้ก็ยังพ่ายแพ้ให้กับมัน มันร้ายนักเป็นศัตรูคนแรกที่อินคาไม่อาจประมาทฝีมือมันได้อีกต่อไป ทว่าคนที่หลงตัวเองอย่างอินคาก็ไม่อาจยอมรับความพ่ายแพ้ได้ ความเป็นหนึ่งของชนเผ่านักรบทำให้เขาคิดอยู่ในหัวเพียงอย่างเดียวคือ ต้องฆ่าศัตรูคนนี้ให้จงได้ ดังนั้นอินคาจึงรวบรวมกำลังเท่าที่มีตอบโต้เจ้าเพชรอย่างบ้าคลั่งทว่าเจ้าเพชรกลับไม่รู้สึกหวั่นไหวแม้แต่น้อย ยิ่งอินคาโถมแรงเข้ามากขึ้นเท่าไหร่โอกาสที่เพชรจะชนะก็เปิดกว้างมากขึ้นเท่านั้น และในฉับพลันนั่นเองที่อินคาเงื้อดาบขึ้นสุดแขนหมายจะกระหน่ำฟันร่างเพชรให้สะใจในความแค้น เจ้าเพชรพลิกตัวหลบคมดาบได้อย่างรวดเร็วแล้วกลับมาพร้อมคมดาบในมือที่กระหน่ำเข้ากลางหลังของอินคา ดาบคมกริบของเพชรตัดผ้าคลุมหนังเสือของอินคาขาดวิ่น คมดาบเฉือนเข้าเนื้อเกิดบาดแผลเลือดสดๆทะลักทันที อินคาถึงกับทรุดลงไปที่พื้นมันกัดฟันใช้ปลายดาบยันกายลุกขึ้นเพื่อสู้ต่อ ทว่าเจ้าเพชรไม่เปิดโอกาสให้คนชั่วได้แหวงกัด ดาบในมือสะบัดวูบตวัดเข้าที่ลำคอของอินคาอย่างแม่นยำและรวดเร็ว อินคาสะดุ้งเยือกดวงตาเบิกโพลง ความเจ็บแปลบปลาบเล่นวาบจากต้นลำคอ ร่างทั้งร่างชาแข็งราวกับถูกสาป เขาพยายามจะขยับ แต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนอง พริบตานั้นเอง หัวของอินคาหลุดจากบ่ากลิ้งหลุนๆไปกับพื้นดวงตายังเบิกโพลงเผยแววหวาดผวาราวกับได้เห็นมัจจุราชอยู่ตรงหน้า เพชรก้าวเข้าไปใช้มือข้างหนึ่งคว้าหัวอินคาขึ้นมา เลือดหยดไหลจากปลายผมลงเต็มข้อมือแต่เขาไม่แม้แต่จะกระพริบตา จงดูหัวหน้าของพวกเอง ตายแล้ว เสียงประกาศก้องดังกังวานไปทั่วพวกศัตรูที่เห็นเหตุการณ์เบิกตาโพลงความกลัวเข้าก่อกินหัวใจที่โหดเหี้ยมหายไปหมดสิ้นพวกมันต่างหันหลังวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด